สวัสดีครับ เอ เอส Play ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก บี วาย ดี ซี ไฟว์ ลีกสอง ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก นะครับ เป็นเกมที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีครับ จันทบุรี เอฟ ซี เจ้าบ้านรับการมาเยือนของเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับ โดยวันนี้มีคุณชูศักดิ์วงศ์ทองดีและผมสุภฤกษ์ศรีทองเขียวรับหน้าที่เป็นทีมงานผู้บรรยายครับ
อันหาที่สุดมิได้
นะครับ รวมไปถึงอัครวินสวัสดี เริ่มเข้าดาวครับเกมในครึ่งแรกเริ่มขึ้นแล้วครับ เป็นเจ้าบ้านครับจันทบุรีได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับมาในชุดสีเหลืองล้วนครับจะบุกจากซ้ายไปขวาครับ มีสมคิดแล้วก็อาเบเรโดแหละครับเท้าขวาหรือซ้ายแค่นั้นเอง เป็นอาเบเรโดปัดโค้งโอ้โหบอลฮุกช้าไปหน่อยครับแพงมาครับ ถ้าไกลกว่านี้ก็อาจจะฮุกสวบได้เลยครับ นี่ครับให้ดูมุมหลังประตูโอ้โหเฉียดสามเหลี่ยมไปนิดเดียว อนุชิต คืนใกล้ๆนภัส สกลวัฒน์สกลล่า โยกออกไปซ้ายครับ ได้เลี้ยงจี้ขึ้นมา ธรรมยุทธโดนกระแทก ยังคลองบอลได้ มารัญเยาเข้าขวาแล้วยิงโอ้โหตุ้มตะข่ายไปเลยครับ โอ้ยิงได้มันอร่อยเหาะจริงๆลูกยิงของบารัญยาวครับจันทบุรีขึ้นนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์
กำลังขานี่ต้องแข็งจริงๆครับลูกยิงในลักษณะแบบนี้ครับ นอกตาข่ายไปเลยครับเนี่ย <laughs> ความรุนแรง แรงจริงๆครับยิงหนักมากมารันเยา
โอ้โห ส่งเข้าประกวดลูกยิงสวยประจำซีซั่นได้เลยครับ โอ้โหยิงมันเท้าจริงครับ ออกได้นนทพัฒน์ดึงจังหวะรอเพื่อนพาดีมาตรงกลางฝากไปที่เสกสิทธิ์เสกสิทธิ์ไหลออกไปริมเส้นได้ตั้งป้อมเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก็ได้ยิงโอ้โห แม่ดีซัดเต็มข้อเลยครับอัครวินสวัสดีแต่ยังไม่ผ่านคนนี้ครับเฉลิมพัฒน์รับไม่ได้
ให้มาดีครับทางขวานี่ครับเปิดโค้งเข้าเท้าเลยครับเนี่ยครับเท้าซ้ายของอัครวิน แต่มัน ยิงไม่หนีมือครับ เฉลิมพัฒน์นั้นยืนอยู่ตรงกลางประตูพอดี
ที่นนทพัฒน์นนทพัฒน์จีดีมานนทพัฒน์โดนดึงยังไปต่อได้แกแข็งจริงๆแปะให้มาตรงกลางเสกสิทธิ์ขวาเติมขึ้นมาแล้วครับ มีตัววิ่งอ้อมหยอดมาอัครวินแปะมาแล้วก็ได้สัตว์ด้วยซ้ายโอ้โหลูกยิงของอิสมาลซาซี่ครับแต่ว่าบอลหลุดกรอบไปนิดเดียว
เล่นเพื่อทีมครับจังหวะนี้ แต่จริงๆอ่ะยิงเองก็ได้ครับ <laughs> แหมพอ ตบกลับให้กับซาซี่เนี่ย เสียของเลยครับ
โอ้ไอเดียดีครับแต่ว่าจังหวะจบดีไม่คมครับแล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดการแข่งขันในครึ่งแรกครับจันทบุรีนำเกษตรศาสตร์อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ได้ประตูจากลูกยิงไกลของโรดิโกมาลันเจานะครับ
ลุยต่อครับ สมคิดทุ่มขึ้นมาอาเบลโดยังเก็บไม่ได้ ได้ขึ้นมาโอ้ อีแจยองนี่มีเหลืองติดตัวอยู่แล้วนะครับ ไปเล่นแบบนี้
อืมอาจจะเดือดร้อนแล้วก็เดือดร้อนจริงๆนะครับ
นั่นแหละครับ
ก็เตือนแล้วนะครับเรื่องการคุมอารมณ์นะครับโอ้โหสุดท้ายโชคร้ายครับอีจายองโดนที่โดนนี่คือทางณัฐวุฒิสุขสุขนะครับ เจอขวางไว้ ใหม่สันติชัยเผือกอาจจะมองว่าแหมให้ง่ายไปหน่อย เหลืองสองเนี่ย
มงสวนมา ข้างหน้าก็ยังทำอะไรไม่ได้เจรัตทองแสงพราวเก็บตกได้ ตัดเข้ามาตรงกลาง เอาละครับอาเบลโดปิดกรองได้ไหมอาเบลโดสายแล้วก็ยิงโอ้โหปริน เซฟสุดยอดไปเลยครับ
ไม่ผ่านนะครับ ปฏิกิริยายอดเยี่ยมครับปรินนี่ปัดทิ้งออกไปได้เฉยเลย โอ้โหเนี่ยครับเล็งมาจากบ้านแล้วครับโอ้
ขึ้นมาแล้วครับมาเป็นแผงเลยสมคิดเปิดมาที่อาเบลโดอาเบลโดให้ใครอาเบลโดเรียดมายังติดแล้วก็ได้ยิงซ้ำ
บอลของสมคิดครับข้ามมาถึงอาเบเรโดแล้วก็ ปาดเข้าไปตรงกลางครับไปติดทางปรินแล้วมา เข้าทางของณัฐวุฒิ โอ้โหยิงไม่ผ่านนะครับ สุดท้ายจริงๆเนี่ยครับ ทางโค้ชใหม่บอกลูกทีมให้ขึ้นไปเลย
สาดขึ้นมาข้างหน้าโอ้แต่เพื่อนก็ไม่พร้อมเล่นเลยครับข้างหน้าโอ้โหแล้วก็บอลแรงแล้วก็ผู้สินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับจันทบุรี เอฟ ซี ก็เปิดบ้านเอาชนะเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ได้ประตูชัยจากโรดิโกมาลันเยานะครับ